Deck Layout นะครับ จะให้เราตั้งค่าเกี่ยวกับ Deck Player ต่างๆ ทั้ง สี่ Deck อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรามาดูนะครับ หมวดแรกนะครับ Deck Flavor ก็ให้เราตั้งได้นะครับว่าให้ Deck ของเราเนี่ยใช้งานเป็นฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เพราะว่า Traktor เนี่ยข้อดีของเขาคือในตัว Track ในตัว Deck เนี่ยสามารถตั้งค่าให้เป็นลูกเล่นต่างๆ ได้มากมายนะครับ ตอนนี้เราเราอยู่ที่โหมดของ Track Deck นะครับ Track Deck คืออะไร Track Deck ก็คือโหมดสำหรับที่เราเวลาเปิดเพลงเนี่ยนะครับ เปิดเพลงแบบปกติเลย Track Deck ก็คือเนี่ยใช้ในการ Playback ไม่ว่าจะเล่น เปิดเพลงอย่างนี้เราจะใช้ Track Deck นะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้ Deck ใช้งานแบบอื่นมีอะไรบ้าง Deck ที่ สอง คือ Remix Deck เห็นไหมครับ Traktor จะปรับหน้าตาตัว Track Deck เนี่ยให้เป็น Remix Deck แล้วให้เราสามารถใช้งานได้ได้ได้หลากหลายเข้าไปอีกนะครับ ตรงนี้คือผมปรับ Deck A นะครับ แต่ Deck B เนี่ยยังเป็น Track Deck อยู่เปิดเพลง ซึ่งทั้ง สี่ Deck เนี่ยเราสามารถปรับให้ใช้งานได้อิสระนะครับ ว่าจะให้เป็นอะไรนะครับ ต่อมานะครับจาก Remix Deck ลงมาก็ Deck แบบที่ สาม จะเป็น Stem Deck นะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันของ Stem Deck ได้จากการปรับตรงนี้ต่อไปนะครับก็คือ Live Input ก็คือจะเอาเสียงจากภายนอกเข้ามาเสียงจากไมค์หรือว่าเสียงจากเครื่องเล่น ซี ดี เจ หรือ Turntable เนี่ยเสียบต่อเข้ามาได้นะครับ กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ที่ Track Deck เนี่ยเราสามารถตั้งตรงนี้ได้ให้เป็น Track Deck ใช้สำหรับการเปิดเพลงก็คืออยู่ที่ Track Deck อย่างนี้นะครับ ลงมานะครับก็คือ Deck Layout คือปรับหน้าตาแล้วก็ขนาดของตัว Deck Layout นั่นเองนะครับ ตรงนี้ Size นะครับ Deck A Deck B ก็จะเห็นว่าอยู่ในโหมดอะไรบ้างนะครับ คือขนาดเนี่ยมีให้เราเลือกขนาดเล็กขนาดกลางอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่เป็นขนาดไมโครเห็นว่า Deck ทั้งสอง Deck เนี่ยจะมีขนาดเล็กเล็กไปเลยนะครับ แต่ว่าเวลาเราเปิดเพลงก็จะเห็น waveform แบบเล็กๆ แต่ว่า playlist จะมีขนาดใหญ่นั่นเอง คือเน้นดู playlist อย่างนี้ก็ได้นะครับสองคือแบบ small เห็นไหมครับ ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย essential ก็คือจะใหญ่ครับ แต่ว่าจะไม่มีฟังก์ชันอะไรตรงนี้ เช่น cue point หรืออะไรตรงนี้จะไม่มีนะฮะสามเราดูปรับนะฮะ แล้วก็ full ก็คือแบบเต็มเลยทุกแบบอย่างเงี้ยก็จะแบบครบทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าต้องการดูในโหมด advanced deck ตรงนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมาก็คือมี move cue point แล้วก็ grid ตรงนี้เข้ามา เดี๋ยวในโหมด deck advanced เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะมีอะไรนะครับ ก็สามารถปรับเพิ่มโชว์ deck อีก สอง deck ได้ ปกติเนี่ยจะเป็น deck A และ B เห็นไหมฮะ ใช้งานแบบมาตรฐาน แต่ว่าถ้าผู้ใช้งานต้องการเล่นแบบ สี่ deck แล้วก็กดโชว์ C and D ตัวนี้ขึ้นมา เห็นไหมฮะ Deck C กับ D ก็จะแสดงขึ้นมาอยู่ทางด้านล่างนะครับ A B C D ให้เราใช้งานได้เต็มที่เลยนะครับ ก็อยู่ที่ผู้ใช้งานว่าต้องการใช้งาน สอง deck หรือ สี่ deck อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมใช้งาน สอง deck ผมก็ปิดไปก่อน ก็จะโชว์เฉพาะ A กับ B อย่างนี้นะครับ Tempo Fader นะครับ ก็คือจะให้แสดงตัว pitch ปรับตรงนี้นั่นเองนะฮะ ถ้าติ๊กออกไปนะฮะ จะไม่มีตัวแถบปรับ speed แล้วนะครับ ก็ทั้ง สี่ deck ด้วยเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้แสดงหรือไม่แสดงอย่างนี้นะครับ Platter Scope นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับตัวหมุนๆตรงนี้แสดงมาลองกดขึ้นมาดูเห็นไหมฮะ พอไปตรงนี้นะครับจะเป็นแสดงออกมานะฮะ ให้เราเลือกได้แบบไหนนะฮะ Off คือปิดไป มินิก็ย่อขยายได้จากตรงนี้ฮะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ ตรง Deck Waveform ตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ หรือว่าจะปรับจากตรงนี้ก็ได้ Platter ก็เป็นรูปแผ่นเสียง Scope ก็จะเป็นสัญญาณที่ Input เข้ามา Platter and Scope ตรงนี้จะใช้งานกับโหมดที่เราเล่นกับ Time Code นั่นเอง คือสัญญาณ Time Code เนี่ยจะแสดงมาให้เห็นตรงนี้เลยนะครับ เพราะบางทีเราไม่ต้องย้อนกลับไปดูสัญญาณตรงนี้ใน Time Code Input เนี่ย สัญญาณ Time Code จะแสดงออกมาให้เราเห็นตรงนี้ได้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นข้อดีของตัว Traktor ตรงนี้ อันนี้ถ้าเราไม่ใช้งาน Platter Scope เนี่ยเรา off ไปเลย เราปิดไป เราจะได้เห็นตรงนี้ได้ชัดเจนขึ้น อ่า มาดูตรงนี้นะครับ ลงมาอีกก็คือ grid นะครับ ตรงนี้จะเป็นโหมดที่เราจะให้แสดงเกี่ยวกับเส้น grid เส้น grid คืออะไรก็คือเส้นขาวๆตรงระหว่าง waveform เนี่ยนะฮะ เส้นขาวๆแนวตั้งเนี่ยคือเส้น grid ซึ่งจะอยู่ทุกๆ beat นะครับ จะช่วยให้เราเห็น beat ได้อย่างชัดเจนนะครับ ตรงนี้ grid mode เนี่ยจะแสดงให้เราเห็นเส้น grid ซึ่งเราสามารถตั้งได้นะครับ เช่นตรงนี้ต้องการ full เห็นไหมฮะ เส้น grid จะชัดขึ้นนะสีขาวชัดเจนเลย หรือว่า dim ก็จะเห็นแบบบางๆ หรือว่า thick thick ก็คือจะเห็นเฉพาะบนกับล่าง หรือถ้าเราไม่ต้องการเห็นก็ซ่อนเส้น grid แบบนี้ก็จะไม่มีเส้น grid ให้เราเห็นนะครับ ก็อยู่ที่ผู้ใช้ต้องการนะครับ แต่ถ้าผมแนะนำก็อยู่ที่โหมด dim ก็จะบางๆ อย่างเงี้ยกำลังดีให้เห็นพอชัดเจนได้นะครับลงมาอีกนะครับ ก็คือ show minute marker show minute marker คืออะไร ก็คือแสดงเส้นแบ่งแต่ละนาทีนาทีของตัวเพลงนะครับ ซึ่งจะแสดงอยู่ทางด้านล่างของ waveform นี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็คือเส้นสีขาวตรงนี้นะครับ แต่ละช่องเนี่ยก็คือ หนึ่ง นาทีนั่นเอง เวลาเราเปิดเพลงเราจะได้เห็นว่าเพลงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งกี่นาทีกี่นาทีใกล้จะจบแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะดูได้จากตรงนี้นะครับ ก็ติ๊กได้นะครับว่าโชว์หรือไม่โชว์อย่างนี้แล้วแต่ผู้เล่นนะฮะสองลงมาก็คือ color mode ก็คือที่เราใช้ไว้ปรับตัว waveform ของตัวสีสันของตัว waveform นั่นเองนะครับ ตรงนี้อยู่ที่โหมด ultraviolet ที่จะมาตั้งแต่ตอนเปิดซอฟต์แวร์เลย ตอนที่เราจะถ้าเรายังไม่ได้ตั้งค่าอะไรจะอยู่ที่ ultraviolet นะฮะสองโหมดปรับเป็นแบบสีส้ม ในนี้จะใช้ชื่อว่า infrared เป็นโหมดสีขาวเทาอย่างนี้ก็ X-ray แล้วก็ที่ใช้งานกันบ่อยๆคือ Spectrum อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ โดยปัจจุบันเนี่ยผู้ใช้งานหลายๆท่านเนี่ยชอบใช้โหมดแบบ Spectrum เพราะว่ามองชัดเจนดีอย่างนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับเนี่ยก็คือจะแบ่งแยกน้ำหนักเสียง นะครับ เสียงเบาหรือเสียงหนักเนี่ยตามสีของสีสันนะครับ เช่นท่อนที่เป็นเสียงเบาๆ เสียงบางๆ อย่างเงี้ย จะแทนด้วยสีเขียวหรือฟ้า แต่พอที่มีบีทหนักๆเนี่ย ก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้นั่นเองนะครับ เพื่อให้เราดูง่ายนะฮะ ต่อไป Deck Header ก็คือ ก็คือตรงด้านบนตรงนี้นะฮะ Deck Header คือที่จะแสดง ชื่อเพลงหรือโชว์ปกตรงนี้ โชว์ cover art ถ้าเราติ๊กออกไปเห็นไหม ปกที่เราจะเป็นรูปตรงนี้จะไม่แสดงละจะไม่มีนะฮะตรงนี้ เห็นไหมฮะก็จะเป็นชื่อไฟล์เพลงแบบเต็มๆเลยนะครับ หรือ show fade meter จะแสดงหรือไม่แสดงก็อยู่ที่ผู้ใช้นะครับ ตรงนี้นะครับ fade meter ก็คือ ที่ตรงดำๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ fade meter ใช้งานอย่างไร ก็คือ fade meter จะช่วย บอกเราว่าเวลาเรา mixing เพลงเนี่ยแต่ละเพลงเนี่ยตรงกันหรือยังอย่างนี้ก็ได้ อันนี้แนะนำว่าให้โชว์ไว้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ track deck track deck ก็คือ ตรงด้านบนที่จะแสดงตัวหนังสือตัวอักษรต่างๆ รายละเอียดต่างๆ ของตรง deck player เนี่ยครับเห็นไหมครับจะมี สาม สาม สามบรรทัด แล้วก็ สามตารางลงไปอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เราตั้งได้ว่าจะให้ ตัว deck player เนี่ยตรง header ตรงเนี้ยแสดงอะไรก็คือแสดงชื่อเพลงเวลา บี พี เอ็ม อย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูได้นะครับว่าจะให้แสดงอะไรอยู่ที่ ผู้ใช้งานว่าต้องการให้แสดงอะไรเวลาเราดูเปิดเพลงเนี่ยจะได้เข้าใจอย่างนี้ก็ ว่า ตรงนี้ชื่อเพลงนะชื่อศิลปิน เวลาแล้วก็ บี พี เอ็ม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Advanced Tab ตรงนี้นะครับ เราก็มาดูได้นะครับว่า Advanced Tab คืออยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะเราสามารถเลือกได้ว่า จะให้แสดง Move Cue หรือ Grid ตรงนี้ครับ สามารถติ๊กได้จากทางด้านล่างของตัว Deck Player เลย หรือว่าจะติ๊กเลือกจาก ตัวกล่อง Preference ตรงนี้ก็ได้ ก็จะแสดงได้เหมือนกันนะฮะ ลงมาก็เป็นค่าต่างๆนะครับ ก็จะบอกเราว่าให้เราตั้งค่าเกี่ยวกับ การใช้งาน รายละเอียดยิบย่อยลงไปอีกนะครับ เช่น Track End Warning ก็คือ ตรงนี้นะครับ ถ้าเพลงใกล้จะจบอยู่ที่ สามสิบ วิสุดท้าย เพลงจะกระพริบเตือนเรานะฮะ ตรงนี้เพลงอยู่ที่ สี่สิบ วิสุดท้ายแล้ว จะเข้า สามสิบ วิสุดท้ายนะฮะ นะครับ ก็จะมีกระพริบเป็นสีแดงตัวนี้บอกเราว่าอีก สามสิบ วิเพลงจะจบแล้วนะครับ ให้เราพูดง่ายคือให้เราเตรียมเปลี่ยนเพลงอย่างนี้ได้ก็เป็นการเตือนเรานะฮะก็อยู่ที่ผู้ใช้นะครับว่าจะตั้งให้เวลาอยู่ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ก็สามารถตั้งได้นะครับ Playmaker Position ก็คือตัว Play นั่นเอง ซึ่งจะอยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะจุดแดงเนี่ยเราสามารถเลื่อนไปทางด้านซ้ายขวาได้ เช่นอย่างเงี้ย Playmaker ก็อยู่ไปทางด้านซ้ายๆแล้วนะแต่อาจจะมองยากนะครับ หรือว่าตรงนี้ออกไปทางนี้ทางด้านขวาของตัว Player เนี่ยจะมองยากผมแนะนำว่าก็มาตรฐานดีกว่าก็คืออยู่ตรงกลางก็คือ ห้าสิบนะอยู่ตรงกลางมองง่ายแล้วก็สะดวกกว่านะครับ Default Zoom ก็คือค่ามาตรฐานที่ที่เราไว้ใช้มองตัว Waveform เนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเอาเมาส์ไปวางบนที่ Waveform นะครับ ไม่ต้องคลิกอะไรเอาเอาแค่เมาส์ไปวางนะมาวางแค่ตรงนี้นะฮะจะมีบวกกับลบตรงนี้แสดงขึ้นมาเราสามารถกดขยายได้เห็นไหมฮะขยายได้ซูมได้แบบเข้าไปละเอียดมากนะครับ แล้วก็ซูมเอาก็คือมองจนถี่มากเลย แต่ถ้า default zoom ก็คือตรงนี้ฮะที่เป็นรูปเท่ากับจะกลับมาอยู่ที่ตำแหน่ง default zoom นั่นเองก็คือตรงนี้ที่เราตั้งไว้นะครับนะเอาซูมเข้าไปถ้ากดมาที่ default zoom จะ back กลับมาที่ตำแหน่งที่เราชอบหรือว่าที่ชอบแล้วดูสะดวกเวลาเราที่จะเล่นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็น track deck สำหรับการตั้งค่ารายละเอียดต่างๆของตัว Software Traktor นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่ามีอะไรบ้าง